เรือข้ามฟากไอคอนสยามไปสาทร เยอะมากๆเลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว หลายคนหลายประเทศมากๆ
Maybe, but like have to stand. Yeah, it's fine.
ค่อยๆเดินเด้อท่านผู้ชมเด้อคนเยอะมาก
No, I can't swim. Really? No, I can't. You can't grow up in Australia and not know how to swim.
เดินเป็นขบวนเลยเรือข้ามฟากนี่ละ8 บาทราคา8 บาท
Yeah, it's like the only thing we're good at.
It's always between you guys and the US.
พาเที่ยวเรือข้ามฟาก มีหลายประเทศมากๆรวมกันอยู่นี่ บ่รู้เด้อว่าเป็นประเทศใดเป็นประเทศใด
Yeah, ready, let's go.
Hết chỗ rồi, đi ra đi. Hết chỗ rồi, đi ra phía sau đi. Đi ra phía sau không?
คนเยอะมากเยอะมากจริงๆ นั่งเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งทางนี้จะเป็นทางเอเชียติกท่านผู้ชม เอเชียติก เรือดินเนอร์กำลังลงไปเอเชียติก ก็จะมืดๆแน่เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่แหละประเทศไทยสวยงามคือตึกสูง หลายตึกเยอะมาก ตึกไอคอนสยามสวยงามมากๆสวยงามจริงๆ เขยภูไทจะพาไปไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ให้นั่งเรือชมวิวไปก่อนโอ้เรือโยก แรงมากเลย โอ้โอ้ โอ้น้ำแรงมาก ใกล้สิฮอดไอคอนสยามแล้วท่านผู้ชม โอ้ บรรยากาศสวยงามมาก นี่คือวิวอยู่แม่น้ำเจ้าพระยามองไปไกลๆเห็นเอเชียทิกท่านผู้ชม เอเชียทิกสวยงามมากเลย สวยงามจริงๆ ตอนนี้มาฮอดท่าเรือสาทรแล้วท่านผู้ชม มาจากไอคอนสยามฮอดท่าเรือสาทรกำลังเดินลงไป ขออนุญาตเดินเด้อ คนเยอะมาก เราจะเดินยังไง โอ้ โอ้โห คนเดินกันเยอะมากๆเลย เดินตามหลังฝรั่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ท่าเรือสาทร ไทยๆก็จะนั่งรถเมล์ต่อไปที่พักด้วย ตอนนี้ มาจากเรือ จะใหญ่มากๆนะท่านผู้ชมเรือท่าเรือสาทร ก็จะไปได้หลายที่มาก ฝรั่งเขาเจ้าชอบนั่งเรือ เพราะว่านั่งเรือมันไม่ติด ถ้านั่งรถรถติด เที่ยวกลางคืนเด้อท่านผู้ชมเด้อเที่ยวกลางคืนก็ดีอย่างหนึ่ง อากาศบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนแดด